ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะสมาชิกสัมมาธิปไตยแล้วได้อะไรบ้าง
โอ้ได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตั้งแต่ อะไรนะตั้งแต่สุขภาพอาหาร ชีวิต สุขภาพดี อาหารไร้สารพิษ ชีวิตผาสุกสุขภาพดีแล้วก็ได้ ความคิดใหม่ๆจากการเมืองของพรรคสัมมาธิปไตยด้วยเพราะว่ามันจะแตกต่างจาก การเมืองเดิมๆใช่ไหม เรามาทำเรื่อง ที่อาจารย์หมอเขียวพาทำเรื่องของสุขภาพเรื่องของอาหารเรื่องของสุขภาพอะไรเยอะแยะมากมายที่ได้สุขภาพ
ค่ะ
พี่ก็ดีขึ้นเยอะมากเลยตั้งแต่เข้ามาอยู่กับ พรรคสัมมาธิปไตยเนี่ย ไม่ว่าเรื่องของ สุขภาพจิตสุขภาพกายก็ดีขึ้นดีขึ้นทุกวันทุกวันชีวิตก็ผาสุกค่ะ
ค่ะ
แล้ว ครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุขด้วยตั้งแต่ก่อนครอบครัวก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่เพราะว่ามันชีวิตต่างคนต่างจะเอาดีจะเอาดีออกหรือว่าอะไร จะเอาแต่ใจตัวเอง
ค่ะ
ให้ได้ดังใจแต่ตอนนี้ก็เรามาสามารถที่จะมาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ด้วย ความคิดใหม่ๆของพรรคสัมมาธิปไตยที่เราเดินตามแนวทางท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็ท่านอาจารย์หมอเขียวพาทำในเรื่องของ ตามรอยพระพุทธเจ้าเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละตามคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้าแล้วก็เราก็เดินตามคำสั่งสอนก็อาจารย์หมอเขียวอีกทีหนึ่งก็ทำให้ครอบครัวแล้วก็ชีวิตของเราแล้วก็คนรอบข้างชุมชนก็มีแต่ความผาสุกค่ะก็ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่พาสาธุค่ะ
ค่ะ